เขมรโวยกันเอง ผักแพงขึ้นราคา 2-3 เท่า อดทนไว้ กินผักเขมรดีกว่ากินผักสยาม สวัสดีครับ ท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ หลังจากกัมพูชาระงับการนำเข้าสินค้าประเภทผักและผลไม้จากไทย เพื่อเป็นการตอบโต้ประเทศไทยที่ไม่ยอมเปิดด่านผ่านแดนตั้งแต่เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากการระงับนำเข้าผักผลไม้จากไทย กัมพูชาได้รณรงค์ให้ซื้อผักในประเทศตัวเองแทน และเสริมด้วยการนำเข้าผักและผลไม้จากประเทศเวียดนาม และสำหรับวันนี้แอดมินจะเปรียบเทียบราคาผักของไทยและราคาผักในประเทศกัมพูชาให้เพื่อนๆได้รับฟัง ซึ่งก่อนที่ไทยจะมีปัญหาพิพาทกับกัมพูชา ราคาผักในประเทศไทยแตกต่างกับกัมพูชาอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 5-10 บาท แต่หลังจากที่มีข้อพิพาทกันลากยาวมาจนถึงการปิดด่านผ่านแดน และระงับการนำเข้าผักผลไม้ ราคาผักในกัมพูชาได้พุ่งสูงขึ้น 2-3 เท่า ซึ่งแต่ละพื้นที่ราคาไม่เท่ากัน และในคลิปนี้แอดมินได้แปลงราคาสินค้าจากค่าเงินเรียลของกัมพูชาเป็นค่าเงินบาทนะครับ เพื่อที่ง่ายต่อการเปรียบเทียบราคากัน สำหรับราคาผักวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมา ราคาถั่วฝักยาวในไทย 40-60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาในกัมพูชา 80-120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาในไทย 25-35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาในกัมพูชา 50-60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวในไทย กิโลกรัมละ 20-30 บาท ราคาผักกาดขาวในกัมพูชา 45-55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีในไทย กิโลกรัมละ 100-150 บาท ราคาผักชีในกัมพูชา 180-220 บาทต่อกิโลกรัม โดยนี่คือตัวอย่างราคาผักเปรียบเทียบกัน ระหว่างราคาผักในไทยกับราคาผักที่ขายในกัมพูชา สำหรับใครอยากดูเพิ่มเติมก็สามารถดูได้ที่ตารางหน้าจอได้เลยครับ และเมื่อราคาผักและสินค้าเพิ่มสูงขึ้น ได้มีชาวกัมพูชาจำนวนมากที่ได้เริ่มบ่นถึงราคาผักในตลาด และต่อว่าการขึ้นราคาผักของพ่อค้าแม่ค้า โดยเบื้องหน้าเราอาจเห็นรัฐบาลกัมพูชาทำเก่งแบนสินค้าไทยแบนน้ำมันไทย แต่เบื้องหลังก็คือราคาน้ำมันกำลังพุ่งสูงขึ้น ส่วนราคาผักและสินค้าอุปโภคบริโภคได้ขึ้นมาหลายวันแล้ว สำหรับราคาผักและสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้น ชาวกัมพูชาจะคิดเห็นกันอย่างไร ก่อนจะฟังเรื่องราวของวันนี้ ถ้าใครอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นคอยกวนใจ แอดมินขอแนะนำโปรแรงของ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นแค่ 19 บาท หรือถ้าเป็นรายเดือนก็จ่ายเพียง 69 บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆ ใครอยากดูยาวๆเพียง 199 บาทใช้ได้ 2 ปี โปรแรงขนาดนี้จำกัดจำนวนแค่ 10 ท่านต่อวันเท่านั้นนะครับ รีบเข้าไปจับจองก่อนที่สิทธิพิเศษจะเต็ม สนใจติดต่อไปที่ @doggypm แล้วอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง Fung Comment นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบพิเศษสุดๆ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาว่าคิดเห็นกันอย่างไรกับราคาผักที่แพงขึ้น โดยความคิดเห็นแรกกล่าวว่า ราคาผักแพงเกือบเท่าทองคำแล้ว ประเทศวุ่นวายเพราะฉวยโอกาสกัน ไม่เข้าใจคนเขมรด้วยกันเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แพงขึ้นบ้างก็บ่นผักผลไม้ราคาถูกมาตั้งนาน แต่พ่อค้าแม่ค้าบางคนก็ฉวยโอกาสขึ้นราคาเกินเหตุ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พวกพ่อค้าคนกลางต่างหากที่ปั่นราคา ไม่ใช่พี่น้องเกษตรกรหรือพ่อค้าแม่ค้าตามแผง รัฐบาลต้องจัดการคนพวกนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผักที่ขายที่พนมเปญแพงมาก แตงกวา1กิโลราคา50 บาท แต่คนปลูกแตงกวาขายจากไร่ได้กิโลกรัมละ5 บาทเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ผักขึ้นราคาสูงมากเลย แตงกวา1กิโลกรัมจาก35 บาทเป็น65 บาทแล้วในพนมเปญ คนในประเทศของฉันนี่เพื่อนแท้หรือศัตรูกันแน่ ถ้ามีสงครามควรจะยิงพวกขึ้นราคานี้ก่อน แล้วค่อยไปยิงกับพวกสยาม เพราะคนพวกนี้ทำให้ประเทศล่มจม ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มันคือการฉวยโอกาส ชาวสวนไม่ได้ขายแพง แต่พ่อค้าคนกลางฉวยโอกาสขึ้นราคา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผักขึ้นราคา น้ำมันก็ขึ้นราคา พอมีโอกาสก็รีบขึ้นราคากันทันที ขายราคาปกติเถอะ ถ้าคนซื้อเยอะกำไรก็เยอะเอง ไม่จำเป็นต้องรีบรวยเกินไปหรอก ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เป็นเพราะไทยปิดชายแดน เวียดนามเลยฉวยโอกาสขึ้นราคาผักทุกชนิด คนที่ต้องรับกรรมคือคนเขมรเรา คนเขมรถ้าไม่โทษไทยก็โทษเวียดนามนะครับ ถ้าสังเกตปกติจะโทษไทยเสมอ พอไทยไม่เกี่ยวก็ไปโทษเวียดนาม หรือบางครั้งก็โทษประชาชนด้วยกันเอง แต่ที่ไม่เคยโทษเลยก็คือผู้นำเขมร เพราะถ้าใครเผลอพูดไปอาจมีตำรวจหรือทหารไปเคาะประตูถึงหน้าบ้าน หรือที่ไม่โทษผู้นำก็คืออาจจะโง่เกินไปที่จะคิดได้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไม่ให้ขึ้นราคาได้ยังไง ซื้อแตงกวา1กิโลก็40 บาทแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น50 บาทอีก ซื้อมาขายต่อจะให้ตั้งราคายังไง จบกันแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ลำบากมากเลย ซื้ออะไรก็แพงไปหมดตอนนี้ ฟักหอมกิโลกรัมละ50 บาทแล้ว ทั้งที่เมื่อก่อนเคยซื้อแค่ 25-30 บาทเอง ฟักหอมหรือฟักเขียวอ่อนที่ตลาดสี่มุมเมืองขายกันที่กิโลกรัมละ10 บาทนะครับ ส่วนราคาขายปลีกอยู่ที่ 15-20 บาท แต่เขมรขายกันที่กิโลกรัมละ50 บาท แพงจริง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ถั่วฝักยาวกิโลกรัมละ80 บาทแล้ว ขึ้นราคากันแพงมากไม่เข้าใจเลย ตอนนี้ราคาสินค้าคุมไม่อยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขึ้นบ้าอะไรตั้ง 2-3 เท่า คะน้าฮ่องกงขึ้นไป120 บาท ทุกตลาดก็แพงหมด แม้กระทั่งผักบุ้งยังกิโลกรัมละ55 บาทเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า คนขายของก็อย่าขึ้นราคากันนักเลย ถ้าคนไทยเห็นมันคงหัวเราะจนตาย เกลียดนิสัยคนฉวยโอกาสแบบนี้จริงๆ คนไทยเห็นตั้งแต่แรกแล้วครับ ว่าเขมรกำลังบีบคอตัวเอง แต่เตือนแล้วก็ไม่ฟัง กระจอกและบอกเจ๋ง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า รัฐบาลควรกำหนดราคาขายที่ชัดเจนเพื่อเป็นมาตรฐานจะได้ไม่มีการขึ้นราคากันเองตามใจชอบ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เห็นประกาศห้ามขึ้นราคาบน Facebook นี้เท่านั้นแต่ในความเป็นจริงตามตลาดค้าขายกำลังขึ้นราคากันสนุกเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า อาจจะเกิดจากความต้องการของตลาดที่มีมากเกินไปผู้ผลิตอาจผลิตไม่ทันจนทำให้ราคาผักแพงก็ได้เราต้องยอมรับราคาตามจริงและสำหรับคนจนที่ไม่มีเงินซื้อเดี๋ยวรัฐบาลก็ช่วยพวกเขาเอง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พอพี่น้องเขมรอุดหนุนกันเองในประเทศทำไมขึ้นราคากันแบบนี้เดี๋ยวพอขายไม่ได้ก็ว่าไม่ช่วยซื้ออีก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ห้ามขึ้นราคาได้ยังไงล่ะมันเป็นไปไม่ได้แล้วมันขึ้นกันทั้งหมดเพิ่งจะเคยเห็นราคาผักในเขมรแพงขนาดนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า สำหรับคนปลูกได้แค่กิโลละ8 บาทเขาก็ดีใจแล้วแต่พ่อค้าคนกลางฉวยโอกาสและขึ้นราคากันเองไม่ใช่คนปลูกที่ขึ้นราคาอย่าเข้าใจคนปลูกผิดเลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ซื้อจากชาวไร่2.50 บาทแต่เอาไปขาย25 บาทชาวไร่ปลูก1 เดือนครึ่งกำไรไม่เท่าที่พ่อค้ายกไปขาย 2-3 ชั่วโมงเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตอนนี้ผักขึ้นราคา 2-3 เท่าแล้วไม่ชอบเลยที่มาขึ้นราคากันแบบนี้เดี๋ยวถ้าเขาเอาสินค้านำเข้าเข้ามาอีกแล้วก็จะบ่นว่าไม่ช่วยซื้อของเขมร ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า อยากให้ผักราคาแพงขึ้นกว่านี้อีกหน่อยเพื่อที่คนเขมรจะได้หันมาปลูกผักกันเยอะๆนี่เป็นโอกาสที่ชาวไร่ชาวสวนจะได้รวยกันบ้าง เขาก็คิดกันได้นะครับปลูกกันเยอะรวยกันเยอะ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แพงขึ้นเล็กน้อยก็ซื้อกันไปเถอะช่วยสนับสนุนเขมรกันเองดีกว่าไปซื้อของพวกสยาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แพงแค่ที่ตลาดเท่านั้นส่วนคนปลูกขายราคาถูกเหมือนขี้ราคาก็เป็นแบบนี้มานานแล้วเอาแต่โวยวายกันแค่ตอนราคาแพง ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ไม่แปลกใจทำไมชอบซื้อของนำเข้ากันเพราะของเขมรอะไรก็แพงอยากสนับสนุนของในประเทศแต่ดูราคาสินค้าตอนนี้สิผักราคาจะแพงกว่าเนื้อแล้ว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ถ้าเป็นของเขมรแท้ๆก็กินไปเถอะแพงหน่อยแต่ไม่อันตรายอย่างน้อยก็ดีกว่าของเวียดนามวันนี้ผมซื้อผักมาแล้วเจอของเวียดนามมันกินไม่ได้เลยเหม็นมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผักไทยไม่มีแล้วผักเวียดนามก็มีแต่สารเคมีผักเขมรก็แพงเกินไป นี่มันถึงขั้นเขมรกินเขมรกันเองแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ผมเป็นคนปลูกถั่วฝักยาวขายได้แพงที่สุดก็กิโลละ10 บาทแต่พอถั่วอยู่ตลาดราคาแพงเหมือนทองไปถามพ่อค้าคนกลางกันเองว่าทำไมเอาไปขายแพงส่วนคนปลูกไม่เคยได้อะไรเลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แพงขึ้นเกือบทุกอย่างแล้วพ่อค้าขายปลีกใกล้บ้านยังไม่กล้าไปซื้อมาขายเลยมันไม่คุ้มทุนยอมนอนอยู่บ้านดีกว่าถ้าขายของแพงคนก็ไม่ซื้อและของเน่าเสียก็ขาดทุน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตอนนี้ผักราคาแพงเราควรจะเรียกแรงงานของเรากลับบ้านถ้ากลับบ้านมาปลูกผักขายก็ไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศ นี่คือความฉลาดสุดๆอัจฉริยะขั้นเทพ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เกลียดพ่อค้าคนกลางคนปลูกได้ราคาถูกคนเอามาขายได้กำไรเป็นกอบเป็นกำพอได้โอกาสที่เขาปิดด่านแต่ละคนก็ขึ้นราคากันเกือบทุกอย่างเขมรควรช่วยเขมรต่างชาติถึงจะกลัวไม่ใช่มีโอกาสก็มาเหยียบย่ำกันเอง และความคิดเห็นสุดท้ายได้กล่าวว่า ผักปลาเนื้อสัตว์ของเขมรแพงกว่าใครมาตลอดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะปลูกกันตามธรรมชาติไม่มีสารพิษแพงนิดแพงหน่อยก็อย่าบ่นนักเลยระวังเขากลับมาเปิดด่านถึงเวลานั้นจะได้กินผักสยามอร่อยๆที่ราคาถูกแต่สารพิษเต็มไปหมด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวกัมพูชากับราคาผักในกัมพูชาที่แพงขึ้น เมื่อต้นทุนราคาวัตถุดิบสูงขึ้นราคาอาหารย่อมแพงขึ้นตามสิ่งที่แอดมินสังเกตเห็นก็คือในเขมรขึ้นราคาแทบทุกอย่างแล้วตอนนี้ก็ระงับการนำเข้าน้ำมันและก๊าซทุกชนิดจากประเทศไทยอีกแค่นึกถึงต้นทุนการขนส่งแก๊สและวัตถุดิบในการทำอาหารแค่นึกคร่าวๆยังนึกไม่ออกเลยครับว่าอาหารหนึ่งจานจะราคากี่บาท นี่คือสิ่งที่ผู้นำเขมรเลือกเองถ้าผู้นำโง่ประชาชนก็จะตายกันหมดแต่ก็คิดว่าคนเขมรคงไม่ยอมตายหรอกครับคงจะหาวิธีหากินไม่ให้อดตายแต่วิกฤตจากเหตุการณ์นี้อาจจะทำให้คนเขมรสำนึกได้บ้างกับการกระทำของผู้นำเขาอาจจะตาสว่างหรือฉลาดขึ้นแล้วพัฒนาประเทศให้ดีขึ้นบ้างก็ได้ สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับขอบคุณที่รับฟังฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับโดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติแล้วนำมาเรียบเรียงหากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ